ไปหากันหมดแล้วไปหากันทั้งคัน
อะไรนะ
ไอ้ก็ไม่ได้ขี่เลย
ทำไมอ่ะ
ตายกันหมดแล้ว
ตายหมดแล้ว
กูเกือบตายเมื่อกี้
ไอ้หลาย Skibidi มาเต็มเลย
โอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว
ไปลงไปถอยเลยไอ้ไปถอยไปเลยถอยไปเลย
มาจะชนอยู่ข้างหลังตัวเลยนะ
ถอยข้างหลังเลยถอยไปเลยทางแม่ก็ไม่ตายหรอก
ลงมาชนด้วย
เฮ้ยรถโยกแล้วไป ไปถอยไปเลยชน
มันดันครับ
ชนเลยชนเลย
ไม่เอาเดี๋ยวชน
ถอยเลยชนเลย
พี่มาบอกไอ้ฟอสดิ
ไอ้ฟอสมึงเล่นอะไรเนี่ยเฮ้ยจะกินที่รถจะพังแล้วเพื่อนฟอสมึงบอกให้มันไปนี่มึงเอา
เหยียบตีนนะ
ไอ้ไปชนเชื่อกูชน
เฮ้ยอันตราย
ไป
มันวิ่งขวางหน้ารถเนี่ย
ไปเลยไอ้
รถ
เฮ้ยช่วยด้วยชายเชือกกูติดอยู่ข้างนอกชายเชือกกูติดอยู่ข้างนอก นี่จะรอดเชื่อมาโคตรสุดจะรอด
เปล่าวะ ตอนนี้เหมือนเราจะถึงที่ที่เขาส่งแมปมาแล้วเนี่ย
ใช่ใช่พี่ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
ทุกคนนะตอนนี้เรามาถึงที่ที่เป็นต้นกำเนิด Skibidi แล้วที่ฟอสบอก
ใหญ่มาก
ร้านค้าวัสดุ
ใช่
แสดงว่ามันต้องมีโถสุขภัณฑ์ข้างในใช่ไหม
ใช่
กลัวเหรอเดี๋ยววะพัดกลัวแล้วไปทุกคน
เลย
ฟอสมันเล่นแรงมากใช่ไหมเฮ้ยได้ไง TV Man พัด
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รัง Skibidi
ลัง Skibidi
พวกเจ้าจะต้องเข้าไปตามหา Skibidi ทั้ง5ตัวที่ใกล้เจริญเติบโตแล้วเอาออกมาทำรังข้างนอก
รูปร่างเป็นไงล่ะ
หน้าตามันเป็นส้วมที่วางอยู่บนรถเข็นมีหน้าตา Skibidi ติดอยู่
แล้วที่มันไปติดที่สตูคือมันเริ่มจากที่นี่
ใช่ซึ่ง G-Man ที่เป็นหัวหน้าของเรา Skibidi ทั้งหมดก็อยู่ในที่แห่งนี้
อ๋อหัวหน้าของมันคือ G-Man
แถมยังมี Skibidi ที่วิวัฒนาการแล้วอย่าง Skibidi Police และ Skibidi One Wheel อีกด้วย
มีตัวพิเศษด้วย
มันก็ต้องเร็วกว่าเดิม
โหดมากเลยเหรอ
ถ้าเราชนะเราจะได้กลับไปทำงานที่บ้าน
พวกเจ้าพร้อมแล้วหรือยัง
ไป go ไปข้างในเหรอ
นายเจ้าลงเหรอทีวี
หนูอะไรไหน
ทีวีแมนเสียงเบาไหม
ไปไหน
เสียงดังๆดิ
ขอถ่ายยูมิล่าหน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ย มึงจะทำร้ายผู้หญิงเหรอ
มึงจะทำร้ายผู้หญิงจริงๆเหรอ
มึงจะทำงานไหมแค่เงิน500,000เองอย่าทำมันเวอร์อย่าทำมันเวอร์
No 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 เฮ้ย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 
ไม่ได้ไม่ได้หลอกเล่นหลอกเล่น
มาแล้ว
ไปไปเข้าไปไปไปมึงนะมึงนะ
หนูอะไร
เสียงอะไรเสียงวอล่วงครับโอ้ยตกใจหมดนึกว่าโดนแล้วเนี่ย
แบงค์ดูต้นทางนะ
โอ้ยไปถัง
คืออะไร
เห็นแล้วเสียวเลย
ถังระเบิดเลย
ตรงนี้ไม่มี
ตายแล้วก็อะไร
แบงค์
เฮ้ยหนีก่อนนะหนีก่อน
เสียงดังอะไรอ่ะ
กูไม่คิดว่าแม่งมีลมขอโทษขอโทษ
เฮ้ยเฮ้ยไฟดับ
ไฟดับ
พี่ไปแอบแอบพี่ไปแอบ
ไอ้แบงค์หาไฟฉายก่อนดิ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไฟฉาย
เอาไปเปิด
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยพี่มันนี่เยอะ
กูแม่งร้องเพลงกันร้อนชิบหาย
แบงค์
บอกพี่ระวังหาเนี่ยมันทำเลยบักไม้
เจอแล้ว
โอ้ยยังไม่อยู่
นี่ไงยาดา
มาแล้ว มาเร็วมาเร็ว ร้อนเลยไอ้แบ๊กชิบหาย
Skibidi เฮ้ยชิบหายแล้ว
เอาตัวโยน